สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
คุณเหมือนคนใบ้ที่ถูกตำหนิและไม่สามารถแสดงความคิดของตัวเองออกมาได้ ซึ่งหมายถึงความรู้สึกอึดอัด และไม่สามารถสื่อความรู้สึกหรือความคิดเห็นที่แท้จริงของคุณได้ ซึ่งอาจหมายถึงความรู้สึกว่าไม่มีใครรับฟังหรือถูกมองข้าม การอุปถัมภ์ที่คุณได้รับนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาเหมือนความฝันที่หายไปเมื่อคุณตื่นนอน ซึ่งเป็นการเตือนว่าอย่าพึ่งพาการสนับสนุนหรือการยอมรับจากภายนอกมากเกินไป ซึ่งบ่งบอกว่าข้อได้เปรียบที่ได้รับรู้ได้นั้นอาจเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวหรือลวงตา อย่าคิดที่จะคบหากัน มิฉะนั้นคุณจะประสบปัญหาเช่นนี้ เป็นการเตือนที่หนักแน่นเกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบโรแมนติก อาจหมายความว่าความสัมพันธ์จะนำมาซึ่งความท้าทายหรือความทุกข์ใจอย่างมาก อย่างไรก็ตามคุณยังโชคดีที่หากคุณถูกฟ้องร้อง คุณจะชนะคดี ซึ่งช่วยสร้างความหวังเล็กๆน้อยๆ ท่ามกลางความคิดเชิงลบ แสดงให้เห็นว่าคุณมีความมุ่งมั่นและอาจจะเอาชนะในเรื่องกฎหมายได้ เพื่อนที่จริงใจของคุณจะสนับสนุนความสำเร็จในอาชีพของคุณ สิ่งนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของมิตรภาพที่แท้จริง และการสนับสนุนที่พวกเขาสามารถให้ได้ในอาชีพของคุณ คุณอาจพบลูกพี่ลูกน้องและเพื่อนที่เคยแยกทางกันแต่แทบไม่พบโชคลาภเลย สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าการเชื่อมต่อกับการเชื่อมต่อที่หายไปอาจเป็นไปได้ แต่โดยรวมแล้วโชคลาภอาจหาได้ยาก ตัวเลขนำโชค เจ็ด สาม และ ห้า ตัวเลขเหล่านี้มักเกี่ยวข้องกับเลขเจ็ด หมายถึงจิตวิญญาณ โชค การบรรลุเป้าหมาย เลขสาม หมายถึงความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร การเติบโต และหมายเลขห้า อิสรภาพ การผจญภัย การเปลี่ยนแปลง การทำนายดวงนี้ดูจะเน้นย้ำถึงความระมัดระวังการพึ่งพาตนเอง และความเสี่ยงต่อความท้าทายในชีวิตส่วนตัว เน้นย้ำถึงความสำคัญของมิตรภาพที่แท้จริงและความสำเร็จในอาชีพการงาน ในขณะที่แนะนำว่าความสัมพันธ์แบบโรแมนติกและโชคลาภโดยรวมอาจบรรลุผลได้ยาก หากคุณรู้สึกอึดอัดหรือไม่มีความสุข ลองพิจารณาวิธีต่อไปนี้ หนึ่ง การเขียนไดอารี่ เพื่อแสดงความคิดและความรู้สึกของคุณเอง สอง การบำบัด เพื่อสำรวจอารมณ์ของคุณและพัฒนากลไกการรับมือ สาม การสร้างมิตรภาพที่แน่นแฟ้น เพื่อให้การสนับสนุนและมิตรภาพ สุดท้ายมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายอาชีพของคุณ เพื่อค้นหาความสมบูรณ์และความพึงพอใจในการทำงานของคุณ อย่าลืมให้ความสัมพันธ์กับความเป็นอยู่ที่ดีของคุณเป็นอันดับแรก และขอความช่วยเหลือจากเพื่อนและครอบครัวที่ไว้ใจได้
สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
ข้อความนี้เตือนถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากคำพูดและการกระทำของบุคคล การเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบเต่ากับหงส์เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความเป็นไปได้ที่เกิดหายนะ โดยเน้นย้ำถึงอันตรายจากคำพูดที่ไม่ระมัดระวัง และความสำคัญของการควบคุมตนเอง คำแนะนำ การพูดอย่างมีสติ ข้อความนี้เน้นย้ำอย่างหนักแน่นถึงความสำคัญของการพูดอย่างระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการพูดหยาบคาย นินทา และพูดในเชิงลบ การทำความดีส่งเสริมพฤติกรรมที่ถูกต้องตามจริยธรรม และห้ามปรามการกระทำที่เป็นอันตราย ความกตัญญู แสดงความขอบคุณต่อผู้ที่สนับสนุนคุณ ความอ่อนน้อมถ่อมตน ยอมรับและแก้ไขลักษณะบุคลิกภาพเชิงลบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการพูด ความท้าทาย การหาคู่ ข้อความนี้แนะนำว่าความยากลำบากในการหาคู่ครองนั้น อาจเกี่ยวข้องกับรูปแบบการสื่อสารของบุคคลนั้น โชคลาภหมายความว่า ความโชคร้ายในปัจจุบันอาจเป็นผลจากการกระทำในอดีต และโชคลาภอาจมาช้า ตัวเลขนำโชค ห้า สี่ และหก ถือเป็นตัวเลขมงคล สิ่งสำคัญคือจำต้อง สิ่งสำคัญคือจำไว้ว่าการอ่านดังกล่าวเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณ เน้นที่การกระทำในเชิงบวกและการเติบโตส่วนบุคคลโดยไม่คำนึงถึงโชคที่รับรู้ได้ หากคุณยังกังวลเกี่ยวกับนัยยะของข้อความทำนายนี้โปรดพิจารณาหารือกับเพื่อนที่เชื่อถือได้สมาชิกในครอบครัว หรือที่ปรึกษา การวิเคราะห์นี้มีไว้เพื่อจุดประสงค์ในการให้ข้อมูลเท่านั้น และให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังในคำทำนายดังกล่าวด้วย
สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
คำทำนายเชิงบวก ความสำเร็จในความพยายาม คุณจะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ทำ โดยเฉพาะเรื่องการค้า ซึ่งหมายถึงโชคดีในเรื่องธุรกิจและการเงิน ผลลัพธ์ที่ดีในชีวิตส่วนตัว การมีลูกชาย ถ้ามี หากคุณกำลังตั้งครรภ์ คุณจะต้องมีลูกชายอย่างแน่นอน การหาคู่ครองที่เหมาะสม หากคุณกำลังมองหาคู่ครอง คุณจะได้พบกับคนที่ใช่ การค้นหาสิ่งของและความมั่งคั่งที่สูญหาย คุณจะพบสมบัติที่สูญหายที่คุณกำลังมองหา รวมถึงโชคลาภมหาศาล การหายจากอาการป่วย สำหรับผู้ที่เจ็บป่วยจะหายดีและมีสุขภาพแข็งแรง การแก้ไขหนี้สินและปัญหาอื่นๆ สำหรับสิ่งอื่นๆ และลูกหนี้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ความสุขโดยรวม ใครก็ตามที่ทำนายเลขนี้ จะมีชีวิตที่มีความสุขทุกคืนและทุกวัน ตัวเลขนำโชค ห้า สอง และ สาม การทำนายดวงนี้อิงตามหลักความเชื่อ และความเชื่อเรื่องโชคลาง สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงการทำนายเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านเท่านั้น ดังนั้นมุ่งเน้นที่ความพยายามและการทำงานหนักของคุณเอง พร้อมกับทัศนคติเชิงบวก เพื่อผลลัพธ์ที่ดีในชีวิตของคุณเอง เครื่องรางนำโชคนี้มักมีจุดประสงค์เพื่อมอบความหวังและความมองโลกในแง่ดีให้กับผู้ที่พบเจอ
สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
คำทำนายเชิงบวก ความยิ่งใหญ่ ข้อความนี้สื่อถึงว่าบุคคลนั้นจะประสบกับความยิ่งใหญ่ ซึ่งอาจหมายถึงพลัง โชค ความสุข และสุขภาพ ความปรารถนาที่สมหวัง โชคลาภที่บุคคลนั้นปรารถนานั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นจริง คู่สมรสที่รุ่งเรือง หากบุคคลนั้นกำลังมองหาคู่ครอง ข้อความนี้บ่งบอกว่าคู่ครองของเขาจะสนับสนุนความรุ่งเรืองของเขา การรักษาหากบุคคลนั้นป่วย คาดว่าเขาจะหายเป็นปกติโดยสมบูรณ์ การมองโลกในแง่ดีโดยรวม ข้อความนี้เน้นย้ำถึงทัศนคติเชิงบวก โดยระบุว่า ไม่มีอะไรเลวร้าย ทุกอย่างก็ดีเหมือนพระจันทร์ที่ส่องแสงเจิดจ้า คำทำนายนี้ควรใช้วิจารณญาณ และไม่ควรนำไปใช้ในการตัดสินใจที่สำคัญในชีวิต แต่ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการพิจารณาเพื่อดำเนินทางตามชีวิตที่คุณมั่นใจ
สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
คำทำนายเชิงบวก ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง อนาคตที่สดใสและความสำเร็จเป็นของคุณ ไม่มีวันในไม่มีวันในชีวิตนี้ที่คุณจะทุกข์ระทม คุณจะมีโชคลาภเสมอเหมือนต้นไม้ที่ออกผลไม่เคยขาดผล ความรักและความสัมพันธ์ ทุกคนจะรักคุณและใจดี หากถามคู่ครอง คุณจะต้องเจอคนนั้นอย่างแน่นอน ครอบครัวและลูกๆ หากคุณกำลังตั้งครรภ์ ก็จะมีเด็กเกิดอย่างแน่นอน เรื่องสังคมและกฎหมาย ลูกพี่ลูกน้องของคุณและลูกหนี้ที่หลบหนีจะติดต่อมา สำหรับคุณที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของคดีความ คุณมีแนวโน้มที่จะชนะคดี ตัวเลขนำโชค ศูนย์ หนึ่ง และ หก คำทำนายเหล่านี้ควรใช้วิจารณญาณ ข้อความเหล่านี้มีไว้เพื่อให้กำลังใจและให้ความหวังเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้รับประกันว่าจะเป็นจริง ดังนั้นควรใช้วิจารณญาณในการนำไปปฏิบัติ มุ่งเน้นไปที่การกระทำของคุณเอง แม้ว่าการได้รับข้อความเชิงบวกจะเป็นเรื่องที่ดี แต่โปรดจำไว้ว่าความพยายามและการตัดสินใจของคุณเอง จะมีผลกระทบอย่างมากต่ออนาคตของคุณ
สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ
คำทำนายเชิงบวก ชีวิตที่ดีขึ้น ความยากลำบากของคุณสิ้นสุดลงแล้ว จากนี้ไป ชีวิตของคุณจะมีความสุขและน่ารื่นรมย์ทุกคืนและวัน บ่งบอกถึงช่วงเวลาแห่งความสุข ความพอใจและความผ่อนคลาย การเติมเต็มความปรารถนาภายในสามเดือน โชคลาภและคู่ครองที่คุณปรารถนาจะเป็นจริง บ่งบอกถึงการบรรลุเป้าหมายส่วนตัวที่สำคัญ และความรักที่สมหวัง การสำเร็จทางกฎหมาย หากคุณมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีความ คุณมีแนวโน้มที่จะชนะคดี แสดงถึงความหวังสำหรับผลลัพธ์ที่ดีในประเด็นทางกฎหมาย การกลับมาพบกันอีกครั้งและการแก้ไขปัญหา ลูกพี่ลูกน้องที่หายไป และลูกหนี้ที่หลบหนีจะติดต่อมา แสดงถึงการแก้ปัญหาในครอบครัวและข้อพิพาททางการเงิน ความเคารพและชื่นชม ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน ใครก็ตามที่คุณพบจะเคารพคุณ ข้อความนี้ทำนายถึงชีวิตที่มีเกียรติในสังคม และการมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวกกับผู้อื่น การเติบโตอย่างต่อเนื่อง ยิ่งคุณอายุมากขึ้น คุณจะยิ่งดีขึ้น ซึ่งหมายถึงการพัฒนาส่วนบุคคลและจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่องตามวัย เลขนำโชค สาม สอง และ สาม ตัวเลขเหล่านี้อาจมีความสำคัญส่วนตัวสำหรับบุคคลที่ได้รับข้อความนี้ ตัวเลขเหล่านี้สามารถใช้ในแนวทางในด้านต่างๆของชีวิต เช่น หมายเลขลอตเตอรี่ วันที่สำคัญ หรือการตัดสินใจ สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าคำทำนายและพรมักเป็นสัญลักษณ์และเปิดกว้างต่อการตีความ แม้ว่าข้อความนี้จะให้ความหวังและความคาดหวังในเชิงบวก แต่สิ่งสำคัญคือต้องรักษามุมมองที่สมดุล เน้นที่การปลูกฝังทัศนคติเชิงบวก การตัดสินใจอย่างชาญฉลาด และทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายของคุณ ในขณะที่เปิดรับโอกาสที่ไม่คาดคิด
สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
ในสถานการณ์ปัจจุบัน คุณเปรียบเสมือนผู้โดยสารบนเรือในพายุ ซึ่งบ่งบอกถึงความไม่มั่นคงและความปั่นป่วนที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แนวโน้มทางการเงิน โชคลาภและโชคลาภดูเหมือนจะเลื่อนลอยในขณะนี้ คำแนะนำคืออดทนและเพียรพยายาม มีคำแนะนำถึงความเจริญรุ่งเรืองและความอุดมสมบูรณ์ในอนาคต ทางด้านสุขภาพ คุณอาจประสบปัญหาด้านสุขภาพ แต่ยังมีความหวังในการฟื้นตัว ในเรื่องของกฎหมาย หากมีส่วนเกี่ยวข้องในข้อพิพาททางกฎหมาย ผลลัพธ์อาจไม่ดีนัก ความสัมพันธ์ มีความเป็นไปได้ในการหาคู่รัก แต่ก็อาจต้องใช้เวลา การวางแผนครอบครัว หากคุณหวังว่าจะมีลูก อาจไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่สุด ตัวเลขนำโชค หมายเลขเจ็ด หมายเลขสี่ และหมายเลขหก ท่านใดต้องการให้ทางช่องของเราทำนายดวงชะตาชีวิตของท่าน หรือของบุคคลอื่น บุคคลอันเป็นที่รัก เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หรือเป็นแนวทางในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ โปรดขอความกรุณาท่าน ติดต่อทางช่องทางของเราที่แจ้งไว้ในรายละเอียดข้างล่างนี้ ทางช่องของเรา ไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล ทางไลน์ ขอให้ท่านติดตามหรือติดต่อกับเราได้ในช่องทางดังกล่าว สวัสดีครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของเราดังกล่าวนี้ และอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอพลังบวกทางด้านต่างๆ มาให้ท่านได้รับชมรับฟังกัน ในทางช่องของเรานี้ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ